สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอา พามาชม12ล้อครับ นี่ค่ายนี้ ต้องเจอครับ12ล้อครับ อันนี้อยู่สารคาม เสี่ยท็อป อันนี้เสี่ยเต้ยดินด่วนครับอยู่ศรีสะเกษ ส่วนคันนี้ ทีมงานโทรหนึ่งครับอำเภอบ้านกรวดครับ คันนั้นเสี่ยเบียร์ครับ S700 ไม่น้อยหน้าใครดิ เบิ่งเอาเอาซุปเปอร์เกตเอา ซุปเปอร์เกรดกับ S700 ครับไม่หนีกันครับ โอ้โห จาน โอ้หมอตาล ฮะ ไปพร้อมกัน เดี๋ยวออกไปพร้อมกัน ฮะ <laughs> คุย ฮะ ลูกน้องลูกน้อง
เดี๋ยวได้กินข้าวอยู่นี่
โอ้ยไปกินที่พูดก็ได้ดอก
จนรวดแห้งจนรวดแห้ง
ยาวเท่ากันไหม วัดหรือยัง
เท่ากัน
ฮะ
ไม่รู้หางว่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยว ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่ เดี๋ยวไปดูหางว่ามันยาวเท่ากันไหม ซุปเปอร์เกต มาดูซุปเปอร์เกตกับ S700 ครับ อันนี้จอดเสมอกันแล้ววะนี่ ฮะ เสมอแล้ววะ เอามาดูกันหน่อย โอ้ คนละเรื่องเลยวะ เดี๋ยวดูช่วงล้อก่อนดูช่วงล้อก่อน ช่วงล้อ <coughs> ไหนมาดูหางสิ โอ้พอๆกันเลยไหม โอ้ เสมอกันเลยไหม โอ้ เท่ากันเลยอ่ะ ก็พี่บอกชายใหญ่ให้วัดขึ้นรถเกรดไง เออ ให้แกวัดขึ้นรถเกรดไง
พอดีเลยสวยเลย
นี่เห็นไหม
สวยเลยเหรอ
คือทำให้มันขึ้นรถเกรดได้เลยไงเนาะเพราะว่า12ล้อมันกระเทินแล้วไง
เอ้า12 ล้อมัน
ถ้าเราทำสั้นมันขึ้นรถเกรดไม่ได้
นั่นแหละ
มันก็ไม่คุ้มอ่ะ
ก็คนได้แต่120ใช่ไหมก็คน120แล้วทำไมเราไม่ซื้อ10
นั่นแหละ
ล้อดีกว่าใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่
เลยว่าเอามันใช่ไหมเราก็ต้องวัดให้มันได้ทรงมันใช่ไหมล่ะ เนี่ยพอดีเลยสวยเลย
พอดีเลยครับ
นี่ถ้าใส่บางโคนตรงล้อหน้าตัวนี้ไปนี่
เออ ยังไม่ได้ใส่ไง
นั่นแหละใส่ตัวนี้ไปปุ๊บนี่สวยเลย
เออ
อันนี้มันโล่งไป
มันยังไม่เสร็จไง
ใช่
รีบมา
เหลือเยอะไหมหรอ
ฮะ
วิ่ง อยู่ธรรมดาเหลือเยอะไหมหรอ
ไหน นี่นะก็
ล้อหน้าล้อหน้า
เหลือแค่นั้นแหละ เสียวร้อยขึ้นไปวิ่งไม่ได้หรอก เลี้ยวไม่ได้เลย
เลี้ยวไม่ได้ล้อหน้ามันต้องแสก
มันต้องใส่ล้อเล็กอ่ะ ต้องเอายางเต้ยใส่เลยนี่เต้ยเปลี่ยนกันเลยนี่ไหนก็มาแล้วนี่
ใช่
ฮะ
ใจเย็น
นี่ ยางนี่เปลี่ยนกันเลยเออ
มาแล้ว จัดเลยนี่
จัดเลยนี่
เอาไอ้นั่นมาใส่คู่หน้าเอาไอ้คู่หน้านี้มาไว้คู่หลังสับเลยงามเลย
ใช่ ใช่ เอ็งก็เอาเลยนี่พี่ให้ตัวนี้เลยนี่สวยอยู่ นี่
ดอกเต็มอยู่เลย
นี่ ดอกเต็มๆอยู่เลยนี่
ดอกยังแบบยังโอ้ใช้ลืมอ่ะ
เนี่ย นั่นแหละ ใช้จนลืม
เฮ้ย
นี่เลี้ยวโชว์เลี้ยวโชว์
เนี่ย ขนาด ทำไม่ได้เลยโชว์อย่างเดียวเลยลูกน้องพี่โอ้นี่เลย ว่ามันสิบปี เออ
ไอ้ก่อยบ่เคยได้รถเอาเห็นตั้งแต่มาจนหอดยัง ตั้งแต่มาเลยนะ
นี่นะ
เออไม่ลงรถอ่ะ
ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงรถเลย
เออ
โอ้ชอบมากเออ
แอร์มันเย็นเนาะ
ได้ เสียงเงียบมากเลย
เสียงเงียบไหม
เงียบเครื่องดี
นิ่มเนาะ
ใช้ลืมอ่ะใช้จนเราขายทิ้งอ่ะรถเนี่ย
ลืมแล้ว
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน
ฮะ สไตล์ฮีโน่มันดังงี้แหละ ฮีโน่มันดังงี้แหละ
ไม่ปั๊มลมไงปั๊มลม
ใช่
มันดังปั๊มลมอย่างนี้แหละ
ไม่เข้ามา
อะไร
มันสวยมาจานเที่ยวมันสวย
ฮะ
ว่าคันนี้แต่ใบลอยนั่นวะ
ป่ะ
แมน
นี่
นี่
คือเดี๋ยวใบลอยนี่
นี่ไปได้ใบลอยนี่
นึกว่าจะเอาติงเหยียบลงไปอยู่
โอ้ ยไปประท่านแม่ เขาโปรยตั้ง 2-3 หมื่นแม่
ที่ไหน
โปรยแบงลอยน่ะ
นี่
ไปวัดน่ะโปรยอย่างนี้เลย
นี่ นี่ค่ะ ได้ 6 ใบสอรอ
นี่ ได้6 ใบโอ้ยโซโลได้6ใบเลย ไปประท่านไปประท่าน
นี่ผู้สาวคนนี้เขาได้120
ดิ
เนี่ยมันของยังไงเอา
ไป เสียเบี้ยออกก่อน
ทำไมไม่ออกก่อน
S700ออกก่อน
เอ็ดออกก่อน
ว้ากันนี่มันอยู่ก่อนเนาะ
ไอ้นั่นหัวสวยเลย
อู้ อันนี้รถตู้มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูครับ ผู้ใด เอาสติ๊กเกอร์ผู้ใด Truck Mobile Service รถผู้ใดนี่ โอ้รถช่างไฟหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมครับ12ล้อจะออก1 2 3 4 4คันครับ โอ้ยซุปเปอร์เกตขนาดยังไม่ได้ทำสีไหม ดู มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์มาก นี่ครับ ทุกท่านครับ ดูไว้ครับนี่คือการรวมตัวกันครั้งแรกของบรรดา12 ล้อ อันนี้ซุปเปอร์เกตกับ S700 ครับอยู่บ้านกวดครับอำเภอบ้านกวดด้วยกัน ส่วนตัวนี้โปรเฟียเสี่ยเต้ย เสี่ยเต้ยดินด่วนครับอยู่ศรีสะเกษตัวนี้ กิก้าเสี่ยท็อปครับมาจากมหาสารคามครับ เปลี่ยนหัวมาใหม่ครับคันนี้ครับเปลี่ยนหัวมาใหม่เป็นหัวสูง ติ๊กเกอร์อะไรนะ โอ้ เอานั่นแหละ วัตถุไปไว เดี๋ยวรอก่อน FC ขอถ่ายรูปอยู่ นี่ S700 ออกก่อนหรือเปล่า เอาคันไหนออกก่อนเอา โอ้ย <laughs> โอ้ยปัดโตปัดโต ช่างสวัสดีครับ
ชมรม12 ล้อเหรอ
12 ล้อครับอันนี้ชมรม12 ล้อ
ไม่ได้เข้าไปที่วัดหรอ
ไปครับจะไปลานมัน เดี๋ยวจะไปลานมัน เลย เดี๋ยว รถ โอ้ รถเสียเต้ยโหดแท้ โอ้ ปัดโถ
เขาปวดบ้านเดียว
ฮะ
เขาปวดบ้านเดียว
<laughs> โอ้รถมันเยอะแท้วันนี้นะ ตาย อันนี้ใช่ช่างช้างไหม ฮะ ช่างช้างครับ นี่แม่กอง ไอ้ เลย ทำไมเสียงมันโหดแต่ K13 นี่ ฮะ
เครื่องมันร่วมบุญกับเขาด้วยบ่ เอาเครื่องมาเกียร์มาร่วมบุญบ่
เสียงยังโหดเลยไหม โอ้ ดันออดไหม ควันดำปีเลย S700 ครับ เอ๊ โอ้ <laughs> ไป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 
ไอ้ขานั่นมันออกมาเมื่อกี้มัน
มันหงายมาเมื่อกี้
ขามันตีดังเป้ง
ระวังรถเด้อ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ลานเลยครับไป เดี๋ยวผมไปกับเฮียเข้มนี่แหละ ไปด้วยไปด้วย ไป รถผมจอดไว้นี่แหละ โอ้ยโว้ สติกเกอร์อุ้ย ตายแล้วสติกเกอร์ผมอยู่ในรถไหม เอ้าเสี่ยท็อปแล้วก็จอดตรงนี้
เอ้าเดี๋ยวเรากับพวกเขา
มันไม่จอดให้ยัง เลี้ยวไปเลย เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูลานมันครับอยู่ข้างในครับ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกครับของการ รวมตัวเรา รถบรรทุก12ล้อ <laughs> มี4คันครับ <coughs> ทุก12ล้อแล้วก็ ทุกท่านที่ ชอบเกี่ยวกับทางรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบปะคุยกันยามเย็นนะครับอยู่ที่ลานมันอยู่นู้นอยู่ข้างในนั่น เพื่อจะไม่เป็นการ รบกวนชาวบ้านนะครับ เพราะว่าลานมันอยู่ข้างในไง มันก็ อาจจะไม่รบกวนใครเท่าไหร่ อันนี้คือเราหลีกเลี่ยงการ ใช้เสียงนะครับเราต้องเข้าไปข้างในหน่อย ถนนก็เป็นถนนลูกรังครับ โอ้หัวมันสูงมากเลยเนาะ
ครับ
มันสูงจัดไหม สูงขนาดเลยอ่ะ เสี่ยท็อปต้องทำอันนี้ใหม่ ต้องทำหลังจงอางใหม่
ครับ
มันถึงจะสวยเนาะ
ครับ
เนี่ย
ทำสูงขึ้น
ทำให้มันสูงขึ้นรับกับหัวเลย มันถึงจะดูดี
ระบบไฟยังไม่จบ
ทำไมอ่ะ
เสียงเตือนตลอดทางเลยผมนั่งมาเมื่อเช้า
บอมันดังอะไร
ปี๊ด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 ตลอดทาง
อ๋อแอร์เย็นหรือยัง
แอร์หนาว
แอร์หนาวเลย โอ้ เฮียเข้มกินข้าวยัง
ยัง
ผมก็ยังไม่ได้กินเลย วันนี้เราก็ น่าจะได้เยอะนะ น่าจะได้ประมาณ 300,000 หรือเปล่า เงินผ้าป่าเงินกฐินครั้งเนี้ย มาหลายสายครับ นี่เขาเรียกว่าอะไร
โมเดลครับ
โมเดล
โมเดลรถตู้
เขา อ๋อนี่ใครทำมานี่
ญี่ปุ่นครับของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นเลยเหรอ
ครับ
ทำไมไม่ทำเป็นออมสินด้วยอ่ะหยอดออมสินเนี่ย ปึ๊บ
อันนี้เป็นรถบังคับ บังคับได้
ผมก็นึกว่าคนไทยทำที่ไหนได้ญี่ปุ่น มาถึงแล้วครับ ลานมัน เนื้อที่ประมาณ50ไร่ครับเทพื้นคอนกรีตทั้งหมดเลยครับ งานนี้รับรองว่า สนุกแน่นอนครับงานนี้สนุกแน่นอน น่าจะมีร่วมทำบุญตรงนี้อีกนะครับสมทบทุน เดี๋ยวสมทบทุนต่อยอดกฐินนะครับอยู่ที่นี่ ก็ ใครที่อยากร่วมทำบุญก็ ร่วมสมทบกันได้นะครับ <coughs> โอ้ติดสายไฟเลยนะเฮ้ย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 ถอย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 
วาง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 
เอ้าติดสายไฟเลยนะ มันเข้าไม่ได้เลย
โอ้ยเราเสียท็อปมันสูงบานนี่ จะนอดกระติดนั่น
โอ
ขนาดเราเสียเต้ยยังติด
รถอาจารย์ออดนี่ทรงหัวสูงกว่าของเสียเต้ยเลยเนาะ
สูงกว่า
เนาะ
สูงเกือบเท่าคันนี้นี่สูงเกือบเท่าไอ้ก้านกล้วยนี่
นะ โอ้ยทำไมทรงมันสวยแท้ไม่ได้ยอรถตัวเองนี่ มันสวยจริงๆเนาะให้เข้มเนาะ
ครับ
สวยไหม
สวย
เบิ่งทรงอ่ะมันให้มากเลยกับหัวไหม เนี่ย เขาเรียกว่าทรงไทยใหญ่ครับ <laughs> งามขนาดเลยงามคักเลยวะ
นี่ขนาดยังไม่เสร็จ
นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย เฮียเข้มลงแว็กซี่ให้เลยเหรอเฉพาะแต่เงาไหม โอ้ ไม่ได้ล้างเลยบ่ ฮะ
ไม่ได้ล้างผมก็ใส่เลย
ซัดเลยนะ โอ
ยาเช็ดยาง้ ยางดำผม
เอ๊ะเงาแวบๆเลยไหม นี่ใครครับ สมกับการรอคอยครับทุกท่านครับ ซูเปอร์เกตนี่ <coughs> ซีรีส์700ก็ซีรีส์700เลยครับเอาดูเอา ยาวเท่ารถเสี่ยเบียร์เลยขึ้
โอ้
นรถเกรดเดอร์ได้เลยครับ
ยาวกว่า
นี่นะ
เทียบแล้วยาวกว่านิดนึง
อ๋อยาวกว่านิดนึงมั้
หางซุปเปอร์เกตยาวกว่ารถเสี่ยเบียร์นิดนึง
โอ้ สุดจัดเลย
ช่วงล้อสั้นกว่าซีรีส์700
สั้นกว่าเยอะไหม
นิดเดียว
อ๋อนิดนึง
ช่วงล้อสั้นกว่านิด
ช่วงล้อหลัง
ยาวกว่าครับ
อ๋อ สั้นกว่าถึงประมาณ20 เซนไหม
ประมาณนั้น
ประมาณ20 เซน
ครับ
<coughs> นี่ S700 ครับ อันนี้หัวสูงไหมวะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูครับลานมันเนื้อที่50 ไร่ครับ ดูว่าอลังการแค่ไหน ตามมา ครับ
ถ้าเจ้าของร้านเมื่อยมันนี่พ่อจัดเด้อพี่หนา
ว้ายโอ้ย <laughs> เสียเบนเสียเบน
โอ้เจ้าของร้านคนนี้นี่เอง
นี่แหละเสียเบนนี่เจ้าของร้านนี่ อันนี้ผู้ใดนี่ อ๋อสาวรถเฮดิ นักร้องนักร้อง โอ้ โอ้นั่นเหยียบกระจายเลยไหมเสียเบียร์ <coughs> ดูลานมันครับโอ้สุดยอดเลย
วัยรุ่นเขามาเพียบเลยนี่ งานนี้ต้อง เบิ่งดีๆด้วยนี่ วัยรุ่นเขามาหลาย โอ้ตายแล้ว สูงแท้
ซิกแซกเอา อู้ลานมันนี่ สุดจัดเลย ดูวัยรุ่นครับ
โอ้จัดรถแข่งได้เลยนี่
<laughs> อลังการไหมล่ะ
สุดจัด
สุดจัดเลย <laughs> อลังการครับต้องขอขอบคุณไปทางเจ๊มาวครับ ที่ให้สถานที่ของเราครับ เบิ้ลล้อแน่เบิ้ลล้อแน่เบิ้ลล้อแน่
ถ่ายบรรยากาศ
นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรวมให้ดูครับ เบนกิน่ามิมล้อเล็กชแนล เดี๋ยวตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อน วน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  อ๋อ พูดนะ พูดนะ กองทัพ กองทัพมดหรือเปล่านั่นน่ะ โอ้ กองทัพมด โอ้ เสี่ยนุดัมซิ่งก็มาครับ โอ้ แต่ไม่เรียกกันนะครับ ฝั่งนี้รถกระบะรถตู้จอดฝั่งนี้ใช่ไหม อ๋อ จัดไป นี่ครับบรรยากาศครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม